สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีล้ำสมัยของพวกเราแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือที่ทุกคนเรียกติดปากว่าแผนก IT ก่อนอื่นขอถามหน่อยครับใครที่เคยปวดหัว เพราะ Wi-Fi หลุดบ้าง หรือใครที่เคยโวยวายเพราะเครื่องค้างตอนจะส่งงาน บอกเลย ตั้งแต่วันนี้ปัญหาพวกนั้นจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะพวกเราคือทีม IT Hero ที่พร้อมจะช่วยคุณทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าคิดว่าที่นี่จะมีแต่การแก้ปัญหาคอมช้าหรือตั้งรหัส Wi-Fi เท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่คือแหล่งรวมคนรุ่นใหม่ที่มีไฟและไอเดีย เราพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันสุดล้ำเกมสุดมันหรือแม้กระทั่งระบบอัจฉริยะที่เปลี่ยนโลกได้ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทัวร์รอบแผนก IT ให้ครบทุกมุม บอกเลยว่ามีทั้งสาระทั้งความฮาและความลับบางอย่างที่หลายคนยังไม่รู้ ก่อนที่เราจะพาไปทัวร์จักรวาลสุดล้ำของพวกเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกแห่ง IT วันนี้เราจะพาไปสำรวจสาขายอดฮิตกันตั้งแต่สาขาซอฟต์แวร์ที่โค้ดกันมันๆ ไปจนถึงสายเกมและแอนิเมชันที่ใครได้ฟังก็ต้องร้องว้าว เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลย เริ่มกันที่สาขาแรก งานซอฟต์แวร์และการประยุกต์ สาขานี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบคิดวิเคราะห์และอยากสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้โลกได้ว้าว เพราะที่นี่สอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงระดับโปรเช่น การเขียนโปรแกรมที่สามารถเปลี่ยนความคิดของคุณให้กลายเป็นซอฟต์แวร์จริงๆ การออกแบบและพัฒนา แอปพลิเคชันมือถือ การทำระบบฐานข้อมูลและระบบอัจฉริยะ ไปจนถึงการแก้ปัญหาและพัฒนาระบบที่ซับซ้อน ลองนึกภาพสิ ถ้าคุณอยากสร้างแอปจองโต๊ะร้านกาแฟ ทำเว็บขายสินค้า หรือทำ เอ ไอ ผู้ช่วยส่วนตัว สาขานี้ทำให้ฝันคุณเป็นจริงได้ และที่สำคัญอาจารย์ที่นี่ไม่ใช่แค่สอน แต่ยังเป็นโค้ชที่เข้าใจเทรนด์ เทคโนโลยีใหม่ๆ พร้อมปั้นคุณให้กลายเป็น developer ตัวจริง โอเค ก่อนจะไปสาขาต่อไปขอพักเบรกสักครู่ หลายคนบอกว่าห้องน้ำแผนก IT นั้น คือตำนานที่ต้องลองเรามารีวิวกันดีกว่า เดินเข้าห้องน้ำ โอ้โห ดูสิครับ กระจกใสปิ๊ง พื้นสะอาดจนจะส่องเงาได้ และมี Wi-Fi แรงๆ ให้ดูที่ทอเพลินๆ ระหว่างพักอีกด้วย ถ้าคุณอยากได้แรงบันดาลใจในการเขียนโค้ด บอกเลยว่าการนั่งในนี้สัก ห้า นาที ความคิดไหลลื่นเหมือนโค้ดที่ไม่มีบั๊กเลยครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นไปต่อกันที่สาขาในฝันของสายครีเอทีฟ สาขาคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน สาขานี้คือสวรรค์ของนักสร้างสรรค์โลกเสมือนจริงที่อยากใช้จินตนาการให้กลายเป็นจริง ที่นี่เราจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ การออกแบบและพัฒนาเกมทั้งแบบ สอง ดี สาม ดี การสร้างตัวละครและฉากแอนิเมชัน การทำ motion graphic และเอฟเฟกต์สุดอลังการ ไปจนถึงการเขียนโปรแกรมเพื่อทำให้เกมสนุกและลื่นไหลสุด ฮ่าฮ่า ลองคิดดูสิครับ วันหนึ่งคุณอาจได้สร้างเกมที่โด่งดังไปทั่วโลก หรือทำแอนิเมชันที่คนดูเป็นล้านล้านวิวก็ได้ และสิ่งที่พิเศษสุดๆของสาขานี้ก็คือบรรยากาศการเรียนที่เต็มไปด้วยความสนุก เพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการได้ลงมือทำและได้เล่นไปพร้อมๆกัน